สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ไลฟ์สต็อกนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่คอร์สเทคนิคการคัดเลือกหุ้นพื้นฐานแบบนำไปใช้ได้จริงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อี พี แปด แล้วนะครับ หลังจากที่เราเริ่มศึกษาหุ้นนะครับทำความเข้าใจหุ้นนะครับ อ่านงบการเงินดูตัวเลขประเมินราคาหุ้นแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็เริ่มอยากจะมีหุ้นเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะทำการสแกนหุ้นเพื่อลงทุนนะครับ ว่าเออแล้วเราจะมีหลักในการจะไปหาหุ้นที่น่าสนใจได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าหุ้นตัวอย่างที่ผมยกมาเนี่ยผมก็ยกตัวอย่างมาไม่กี่ตัวเนาะแต่คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองสแกนหุ้นกันว่าทำได้อย่างไรนะครับ มาดูในการหาข้อมูลนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เราก็อาจจะหาข้อมูลจากที่มีอยู่แล้วตามอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟัง Opportunity Day นะครับ การอ่านรายงานประจำปี หรือการอ่านบทวิเคราะห์นะครับ แล้วผมก็จะสอดแทรกนะฮะก็เลือกหุ้นฉบับมือใหม่นะครับ ว่าในปัจจัยคุณภาพเนี่ยเราสามารถดูได้อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาคัดกรองด้วยเชิงตัวเลขนะครับ ผมก็จะให้หลักง่ายๆก็คือว่า เจ็ด จุดในการเลือกหุ้นดีนะครับ แล้วก็เจ็ด ratio ในการวัดหุ้นเด่นนะฮะเจ็ด ratio ก็คืออัตราส่วนทางการเงิน ซึ่งเราก็ได้เรียนไปแล้วใน อี พี หนึ่งนะครับว่าเอ๊ะเราดูอัตราส่วนทางการเงินเนี่ยมีอะไรบ้าง เราก็จะเอามาใช้ใน อี พี นี้กันนะครับ เราก็จะได้ใช้ในการกรองหุ้นนะครับที่น่าสนใจในอนาคตได้นะครับนั้นหลักการของเราเนี่ยเราก็จะพยายามเลือกหุ้นดีนะครับที่มีอนาคตนะครับแล้วก็มีกำไรเติบโตในอนาคตได้นะครับ ส่วนจะโตเร็วโตช้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่านักลงทุนเนี่ยทำการบ้านมามากน้อยแค่ไหน แต่อย่างน้อยก็ตามเนี่ยก็ขอให้เลือกกิจการที่มีกำไรก่อน มีแนวโน้มจะเติบโตก่อน แล้วก็ลองนึกจินตนาการไปในอนาคตนะครับว่าธุรกิจที่เราเลือกลงทุนนี้นะครับเอ๊ะต่อไปในอนาคตเนี่ยกำไรจะเติบโตไหมนะครับ มีคนมาใช้บริการมากขึ้นไหมนะครับสำหรับประเทศเราเราก็จะพอนึกออกนะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่นอุตสาหกรรมตัวอย่างนะครับ เช่นการท่องเที่ยว โรงแรมนะครับ โรงพยาบาลต่างๆนะครับ เราก็พยายามลองดูว่าจะมีอุตสาหกรรมไหนเพิ่มเติมไหมที่จะมีกำไรเติบโตในอนาคตได้นะครับ คราวนี้เรามาดูก่อนว่า เอ๊ะ แล้วเราจะสแกนหาหุ้นแบบนี้เพิ่มเติมได้อย่างไรบ้าง นอกจากที่ผมยกตัวอย่างนะครับการหาข้อมูลหุ้นของเราเนี่ยนะครับ เราก็หาข้อมูลสำหรับในการศึกษาเพื่อการลงทุนนะครับ ก็มีอะไรบ้างหลักๆคร่าวๆ ก็คือว่าอันที่หนึ่งเนี่ยดูจากเว็บทางการเลยก็คือว่าจากเว็บเซ็ตนะครับ ก็คือว่า ดูข้อมูลหุ้นจากสรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ศึกษาจากรายการ Opportunity Day นะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถัดมาก็อ่านรายงานประจำปีนะครับ หรือว่าในชื่อเดิมชื่อว่า ห้าสิบหกขีดหนึ่ง หรือเรียกว่า One Report นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ลองอ่านบทวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ติดตามเศรษฐกิจมหภาค ซึ่งเราก็ได้เรียนไปแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจมหภาคเนี่ยก็มีผลต่อราคาหุ้น ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยติดตามด้วยนะครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะเอื้อให้แก่หุ้นตัวนั้นเนี่ยมีกำไรที่ดีขึ้นในอนาคตได้หรือไม่นั่นเองนะครับ ส่วนที่หกเนี่ยนักลงทุนจะชอบมากเลยก็คือว่าเราได้ทดลองใช้สินค้าหรือว่าบริการของกิจการนะครับ ว่าเอ๊ะเรามีโอกาสได้ไปลองเช่นสมมติเป็นร้านอาหารแล้วกันได้ไปลองทานเออบริษัทนี้ชอบมากเลยอาหารอร่อยนะคนไป ทานเยอะนะคิวแน่นตลอดเลยเราก็เริ่มรู้สึกเออบริษัทนี้น่าสนใจลงทุนนะครับหรือลองไปพักโรงแรมก็ตามนะครับหรือว่ามีโอกาสได้ไปลองใช้เอ่อเอ่อลองใช้บริการโรงพยาบาลนะครับเอ๊ะไปตลอดคนแน่นนะค่าบริการก็แพงด้วยอะไรเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่าเออบริษัทนี้ก็น่าจะโตได้นะนะครับเราก็ลองเป็นที่หกเนี่ยลองสังเกตจากตัวรอบเรานะครับว่าเออมีธุรกิจไหนที่เติบโตเรื่อยๆได้บริษัทนี้เขาขยายสาขาเรื่อยๆเปิดเอ่อสมมุติแล้วกันนะเปิดห้างใหม่เพิ่มเรื่อยๆเปิดสาขาใหม่เพิ่มเรื่อยๆเนี่ยเออก็แปลว่าเขาก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้ในอนาคตเราก็ใช้ปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับก็มาลองหาหุ้นก่อนผมก็จะแบ่งเป็นการดูปัจจัยเชิงคุณภาพก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูเชิงตัวเลขตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเราดูค่อยๆไปทีละประเด็นนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับก็ดูจากสรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนนะครับอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ในเว็บทางการของตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วนะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ set นะครับ เอส อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับสามารถใส่ใส่ชื่อย่อหุ้นที่ต้องการลงไปได้เลยนะครับถ้าไม่รู้ชื่อย่อหุ้นนะครับในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็จะมีให้ค้นหานะครับว่าเอ๊ะบริษัทนี้เนี่ยใช้ชื่อย่ออะไรนะครับตัวอย่างเช่นนะครับบริษัท บี ดี เอ็ม เอส นะครับหรือว่าบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการนะครับอันนี้คือชื่อเต็มของเขานะครับแต่ธุรกิจหลักๆของเขาเนี่ยเขาทำอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะดูได้ซึ่งเขาก็จะบอกอยู่แล้วนะครับว่าลักษณะธุรกิจทำอะไรบ้างนะครับหลักๆก็เป็นโรงพยาบาลจริงๆเนี่ยเราอาจจะเข้าใจว่าเขาเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยเขามีโรงพยาบาลในเครือเนี่ยหลากหลายมากนะครับมีโหเป็นสิบ สิบโรงเลยนะครับเราจะได้พอเข้าใจว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับและในหน้าสรุปข้อสนเทศบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็จะมีข้อมูลเนี่ยที่นักลงทุนควรต้องทราบเนี่ยใส่ไว้ค่อนข้างเยอะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวงบการเงินแบบอย่างย่อนะครับ รายชื่อกรรมการรายชื่อผู้ถือหุ้นนะครับอัตราส่วนทางการเงินต่างๆก็อธิบายไว้นะครับดังนั้นเนี่ยมาหน้านี้หน้าเดียวเนี่ยเรียกว่าแทบจะครบเลยนะครับถือว่าสะดวกมากๆสำหรับนักลงทุนนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นรายการ Opportunity Day นะครับหรือนักลงทุนชอบเรียกสั้นว่ารายการ Opp Day นั่นเองนะครับซึ่งรายการนี้เนี่ยเป็นรายการที่ทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจัดขึ้นมานะครับเพื่อให้ทางผู้บริหารเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นผลประกอบการเป็นอย่างไรบ้างนะครับทำธุรกิจอะไรผลประกอบการเป็นอย่างไรนะครับแล้วมีแนวโน้มในอนาคตอย่างไรบ้างนะครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่เนี่ยผมแนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับในการที่จะเลือกฟัง Opp Day นะครับวิธีการเข้าเว็บไซต์ก็ง่ายๆนะครับไปที่ Google แล้วก็ search คำว่า Opp Day ก็จะเจอเลยนะครับจะเป็นเว็บไซต์ของทางตลาดหลักทรัพย์ก็จะสามารถเข้าได้ง่ายหน่อยนะครับเราก็เลือกฟังธุรกิจที่เราสนใจที่เรารู้จักนะครับแล้วเราก็ค่อยๆไล่ฟังเรื่อยๆเก็บสะสมองค์ความรู้ไว้นะครับทำให้เราสามารถที่จะเจอหุ้นที่น่าสนใจอ่ะเพิ่มเติมได้นะครับผมก็แนะนำเรื่องเรื่องของการฟัง Opp Day เพราะว่า สะดวกมากไม่ต้องนั่งอ่านนะครับนั่งฟังอย่างเดียวเปิดดูเรื่อยๆได้นะใช้เวลาไม่นานนะไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเราก็จะทำความเข้าใจแบบองค์รวมของธุรกิจนั้นๆได้นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับสำหรับมือใหม่เลยอันนี้ก็แนะนำเลยนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากศึกษาเพิ่มเติมบางประเด็นที่แนวเดย์เขาเล่าไม่หมดนะเพราะว่าเวลามันน้อยเวลาจำกัดนิดนึงนะครับเราก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมจากรายงานประจำปีนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถหาดาวน์โหลดได้จากในทางเว็บไซต์เองก็ตามนะครับหรือว่าเว็บไซต์ของทางบริษัทซึ่งแต่ละบริษัทเนี่ยมีเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวรายงานประจำปีให้ดาวน์โหลดเราสามารถที่จะดาวน์โหลดมาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับก็จะมีข้อมูลลงลึกเพิ่มเติมนะครับเราก็สามารถดูรายละเอียดกิจการตรงนี้ได้ว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ เราควรต้องดูเพิ่มเติมนะครับในนี้ก็จะมีบอกไว้หมดเลยนะครับ ถัดมาก็ดูบทวิเคราะห์นะครับอันนี้เราก็ ดูบทวิเคราะห์ว่าเอ๊ะหุ้นตัวนี้เนี่ยมีปัจจัยอะไรมากระทบบ้างนะครับบางครั้งเนี่ยเวลาเราลงทุนกิจการนี้แรกๆนะครับเราอาจจะยังไม่รู้จักบริษัทนี้ดีเท่าไหร่นักนะครับการดูบทวิเคราะห์ตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับเพราะนักวิเคราะห์เนี่ยก็ทำการศึกษาหุ้นตัวนี้อยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็จะทำการดูว่ามีปัจจัยอะไรมากระทบบ้างปัจจัยอนาคตมีอะไรบ้างและที่สำคัญนะครับเขาก็จะมีตัวเลขทางการเงินให้นะครับว่าเอ๊ะกำไรในอนาคตเนี่ยบริษัทนี้ควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ในหนึ่งหุ้นเนี่ยนะครับอาจจะมีหลายๆบทวิเคราะห์นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็พยายามลองดูว่าเอ๊ะแต่ละบทวิเคราะห์เนี่ยเขามองหุ้นตัวนี้อย่างไรบ้างบางทีก็คล้ายๆกันบางทีก็แตกต่างกันพอสมควรเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเราก็ใช้ในการเปรียบเทียบอ่านหลายๆบทวิเคราะห์นะครับซึ่งบทวิเคราะห์พวกนี้นะครับสามารถอ่านได้ฟรีเลยนะครับจากเว็บ settrade ดอท คอม นั่นเองนะครับแล้วเราก็จะรู้ว่า กำไรอนาคตเนี่ยเขาเป็นเท่าไหร่ก็เอาไปใช้ต่อในการประเมินราคาหุ้นได้หลังจากที่ได้เรียนมาแล้วนะใน อี พี ก่อนๆหน้านี้นะครับอ่าอันนี้คือตัวอย่างของบทวิเคราะห์นะครับบริษัท บี ดี เอ็ม เอส นะครับแต่ละเจ้าแต่ละบลเนี่ยเขาก็เขียนมาไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เราก็ลองดูเพิ่มเติมได้จริงๆมีหลากหลายมากมายเลยนะครับก็ลองดูเพิ่มเติมนะครับ อันที่ห้านะครับก็ติดตามภาวะเศรษฐกิจมหภาคนะครับซึ่งเราก็ได้เรียนไปแล้วนะครับว่าเอเศรษฐกิจเนี่ยนะครับหรือภาวะเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันมีผลต่อการทำธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกต่างๆการซื้อขายระหว่างประเทศนะครับมีผลหมดเลยนะครับซึ่งการติดตามเศรษฐกิจมหภาคเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับนักลงทุนนะครับกับคนที่ไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์มาแต่ผมมีช่องทางลัดให้นะครับ เราสามารถติดตามเศรษฐกิจมหภาคได้เนี่ยจากรายงานของทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งตัวนี้ถือว่าดีมากๆนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเขาจะรายงานภาวะเศรษฐกิจนะครับทุกเดือน ทุกวันทำการสุดท้ายของเดือนนะครับเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าเออตอนนี้เศรษฐกิจประเทศไทยเป็นอะไรบ้างและเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับไทยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเราสามารถที่จะฟังได้นะครับเขาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยมาเล่าให้ฟังเลยนะครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุนนะครับไม่มีไม่จำเป็นต้องมีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ก็ฟังรู้เรื่องนะครับผมฟังทุกเดือนแล้วเขาก็ใช้คำศัพท์ที่ ง่ายๆนะครับผมเข้าผมการันตีว่าเข้าใจแน่นอนนะครับทำให้เราเข้าใจถึงภาวะเศรษฐกิจของประเทศเรานะครับว่าเป็นอะไรบ้างมีตรงส่วนไหนดีบ้างส่วนไหนแย่บ้างแล้วก็มุมมองในอนาคตซึ่งเอามาใช้ประกอบในการลงทุนหุ้นนั่นเองนะฮะเราก็จะพอรู้ว่าเอ๊ะธุรกิจไหนดีหรือธุรกิจไหนแย่นะครับคราวนี้อันที่หกนะครับก็ทดลองใช้สินค้าและบริการนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างหุ้นหนึ่งนะครับที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับเป็นร้านขนมหวานนะครับเราก็ลองไปใช้บริการดูถ้าเกิดเอ๊ะเราไปตลอดแล้วเนี่ยเออคนเยอะตลอดเลยอ่ะก็ถือว่าอาจจะน่าสนใจก็ได้นะครับหรือว่าเราไปลองธุรกิจบางธุรกิจแล้วรู้สึกว่าเออเขาทำค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างชอบนะครับมีการขยายสาขาอยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็อาจจะเอ่อเข้ามาอยู่ในพิจารณาการลงทุนของเรานะครับแล้วก็คัดเลือกมาก่อนว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจนะครับอาจจะมีโอกาสได้ไปเจอหุ้นบางตัวนะครับที่ทำธุรกิจอยู่นะครับอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ได้นะครับ บางครั้งนะครับเราอาจจะได้ใช้สิ่งต่างๆในรอบตัวเราเนี่ยนะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับก็อยู่ในตลาดหุ้นแทบจะทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือก็ครับร้านขายมือถือนะครับค่ายมือถือก็ตามนะครับอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ โรงหนังนะครับรถไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นบนดินใต้ดินนะครับร้านอาหารนะครับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มต่างๆนะครับรถยนต์ต่างๆพวกนี้นะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับก็มีบริษัทที่อยู่ตลาดทรัพย์เกี่ยวข้องทั้งนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเจอหุ้นที่น่าสนใจจากสิ่งรอบตัวเราก็ได้นะครับคราวนี้เราก็มาดูการเลือกหุ้นฉบับมือใหม่นะจากการคัดจากปัจจัยคุณภาพนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะเราก็มาค่อยๆไล่เลี่ยงกันนะครับเริ่มต้นจากกิจการนั้นนะครับต้องมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องให้ได้ก่อนนะครับเราต้องพยายามมองถึงกิจการที่มีแนวโน้มจะเติบโตนะครับเพราะว่าในการลงทุนหุ้นเนี่ยเราจะเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตอย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องเลือกกิจการที่อยู่ในเทรนด์อยู่ในการเติบโตที่ยังอยู่ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือควรต้องมีกำไรอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะว่ากำไรที่บริษัททำได้นั้นเนี่ยสามารถเอาไปจ่ายปันผลได้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงจนเกินไปมากนักนะครับควบคุมต้นทุนได้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าควบคุมต้นทุนตรงนี้ไม่ได้เนี่ยก็ทำให้กำไรเนี่ย drop ลงนะครับหรือว่ากำไรลดลงได้นั่นเองนะครับ และที่สำคัญเลยคือต้องมีกระแสเงินสดจากการทำธุรกิจนะครับซึ่งในส่วนของการอ่านงบการเงินเนี่ยผมได้เล่าถึงงบกระแสเงินสดไปแล้วนะครับก็ต้องพยายามดูด้วยว่าเขามีกระแสเงินสดจากการทำงานนะครับหนี้สินไม่สูงจนเกินไปนะครับแล้วก็ธุรกิจนั้นมีความได้เปรียบด้านการแข่งขันนะครับซึ่งก็จะมี อี พี หนึ่งที่เราใช้ในการวิเคราะห์โมเดลต่างๆในการวิเคราะห์ความแข็งแกร่งของธุรกิจนะครับสามารถลองกลับไปทบทวนตรงนั้นได้นะครับที่สำคัญเลยประเด็นสุดท้ายเลยก็คือว่าผู้บริหารนั้นต้องมีความโปร่งใสแล้วก็มีธรรมาภิบาลนะครับซึ่งในสมัยนี้เนี่ยค่อนข้างเน้นมากๆเลยนะครับเราอาจจะลองนำชื่อผู้บริหารเนี่ยนะครับลอง search ข้อมูลในอดีตดูก่อนว่าเขาเป็นผู้มีประสบการณ์มีความสามารถในธุรกิจนั้นๆหรือไม่นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวคัดกรองปัจจัยคุณภาพเนี่ยที่นักลงทุนเนี่ยสามารถใช้เบื้องต้นในการหาหุ้นเนี่ยเพิ่มเติมได้ว่าหุ้นที่หน้าตาเอ่อที่หน้าตาน่าลงทุนเนี่ยน่าจะมีสเปคประมาณนี้นะครับ หลังจากเราได้ข้อมูลเชิงคุณภาพเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องมาเช็คข้อมูลเชิงตัวเลขด้วยหรือว่าเชิงปริมาณประกอบด้วยนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ให้ไว้อยู่สองโมเดลนะครับอันแรกก็คือว่าเจ็ดจุดในการเลือกหุ้นดีนะผมก็จะแบ่งเป็นความสามารถในการทำกำไรแล้วก็ความแข็งแกร่งของตัวงบการเงินนะครับอ่ะเราค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือว่ารายได้จากการขายและการให้บริการเนี่ยต้องโตขึ้นเรื่อยๆได้นะครับรายได้จากการขายการให้บริการเนี่ยต้องโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อที่สองนะครับก็ต้องมีอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีและไม่ผันผวนจนเกินไปนะครับถ้าอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยค่อยๆเพิ่มได้ด้วยเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยสะท้อนถึงความสามารถนะฮะในการควบคุมของกิจการแล้วก็อยู่ในอุตสาหกรรมที่ไม่แข่งขันจนแรงจนเกินไปนะครับ อันที่สามนะครับบริษัทนั้นมีกำไรสุทธินะครับโตขึ้นเรื่อยๆได้นะครับเพราะว่าเราหวังธุรกิจที่เติบโตอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะหวังตัวปลายทางคือกำไรสุทธิโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อที่สี่นะครับมีกำไรเป็นเงินสดนะครับเราอาจจะดูตัวงบกระแสเงินสดนั่นเองนะครับประกอบนะว่าบริษัทนั้นทำกำไรเชิงตัวเลขได้แล้วนะครับก็ต้องมีกำไรเงินสดเข้ามาด้วยนะครับ ถัดมาเรามาดูความแข็งแกร่งของตัวงบการเงินว่ามีอะไรบ้างนะครับอันที่ห้านะครับบริษัทที่เติบโตขึ้นได้นั้นนะฮะส่วนผู้ถือหุ้นหรือว่าส่วนทุนของกิจการนั้นต้องโตเรื่อยๆได้นะครับเวลาบริษัทมีกำไรแล้วบริษัทก็จะเอากำไรตรงนี้เข้ามารวมในกำไรสะสมทำให้ส่วนทุนของกิจการนั้นโตขึ้นได้นะครับ ข้อที่หกนะครับบริษัทนั้นไม่ควรมีหนี้สินที่สูงเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าบริษัทมีหนี้สินสูงนะครับก็ต้องมีดอกเบี้ยที่จ่ายสูงตามมานะครับทำให้กำไรที่เหลือถึงนักลงทุนเนี่ยน้อยลงนั่นเองนะครับส่วนข้อที่เจ็ดนะครับอันนี้เป็นท่าไม้ตายสำหรับมือใหม่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราเลือกลงทุนนะเอาหลักการง่ายๆก่อนเลยคือว่าอย่างน้อยเนี่ยมีกำไรสะสมนะครับและถ้าเกิดว่ากำไรสะสมเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีได้เนี่ยยิ่งดีนะครับเพราะว่ากำไรสะสมเนี่ยนะครับสามารถเอาไปจ่ายปันผลได้นั่นเองนะฮะยิ่งมีกำไรสะสมมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งเป็นอุ่นใจมากเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจุดง่ายๆในการที่จะเลือกหุ้นสำหรับลงทุนมือใหม่นั่นเองนะครับนี่ผมก็ไล่เจ็ดจุดในการเลือกหุ้นดีให้นะครับมาดูตัวอย่างกันสักหน่อยแล้วกันนะครับตัวอย่างนะครับผมขอยกมาสองตัวนะครับก็คือหุ้น บี ดี เอ็ม เอส นะครับก็ทำธุรกิจโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็หุ้น Forth นะครับ เอฟ โอ อาร์ ที เอช นะครับหรือ Forth Smart นะครับเราอาจจะคุ้นๆนะครับหรือไม่คุ้นก็ตามนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่า Forth เนี่ยทำอะไรนะครับหุ้น Forth เนี่ยนะครับเขาทำตู้ ส่วนหนึ่งนะกันนะฮะเขาทำตู้เต่าบินนะครับเราอาจจะเคยได้ลองใช้บริการนะทั้งสองกิจการนี้นะครับผมยกมาเพื่อเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับแล้วในอนาคตเนี่ยพื้นฐานกิจการของเขาเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับอันนี้เล่าให้ดูว่าเออเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจบ้างนะครับ คราวนี้ผมให้ดูตัวอย่างเรื่องของการเติบโตนะฮะ กราฟแท่งเนี่ยก็คือรายได้นะครับในปีนั้นๆจะสังเกตว่าหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยกำไรเนี่ยเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีนะครับซึ่งปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยเพิ่งผ่านมาแค่ไตรมาสเดียวนะครับจากงบการเงินที่มีนะก็เลยเห็นเป็นแท่งนี้ ส่วนหุ้นฟอร์ดเราจะสังเกตว่าตอนช่วงแรกๆเขาก็เติบโตดีแต่พอปีหกหกนะจะสังเกตว่าหุ้นฟอร์ดเนี่ยนะครับเขาเริ่มโตช้าลงนะครับอันนี้ก็ถือว่า ต้องไปติดตามดูว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะมีแผนอะไรในการเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ก็จะพอเห็นภาพแล้วว่าบริษัทเนี่ยที่เติบโตเนี่ยจะหน้าตาประมาณไหนบ้างนะครับ ถัดมานะฮะกำไรสุทธิก็ต้องโตขึ้นเรื่อยๆหลังจากรายได้เนี่ยเป็นตัวตั้งต้นนะครับถัดมาเนี่ยตัวกำไรเนี่ยก็ควรจะต้องโตตามนะครับเราให้ดูจากตัวซ้ายกับตัวขวานะจะสังเกตเห็นว่าหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยก็มีกำไรโตขึ้นเรื่อยๆได้นะครับส่วนฟอสนะครับพอรายได้ไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่นะครับจะสังเกตเห็นว่าตัวกำไรเนี่ยก็จะเริ่ม drop ลงนะครับ แสดงว่าความสามารถในการทำกำไรของเขาเนี่ยก็ถือว่าลดลงนั่นเองนะครับอาจจะอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาชั่วคราวก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยติดตามปัจจัยที่จะเข้ามากระทบในอนาคตด้วยนะครับ ถัดมาหนี้สินไม่ควรสูงจนเกินไปนะครับอันนี้ผมเอาตัวหนี้สินมาให้ดูว่าแล้วแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างนะครับจะสังเกตว่าหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยนะครับที่เราเห็นไว้เนี่ยนะครับ ดี อี เพียงแค่ ศูนย์จุดสี่สาม เท่าเท่านั้นเองนะครับส่วนหุ้นฟอร์เนี่ย ดี อี ค่อนข้างสูงนิดหนึ่งก็คือ สองจุดสาม เท่านะก็ถือว่าค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับถัดมานะครับหลังจากที่เราดูตัวงบการเงินแล้วนะครับเราก็มาดูอัตราส่วนทางเงินเนี่ยอัตราส่วนทางการเงินที่ช่วยในการหาหุ้นที่น่าสนใจได้นะครับผมก็คัดมาเจ็ดตัวง่ายๆนะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองไปใช้นะครับก็จะมีความสามารถในการทำกำไรหลักๆเลยก็จะมี อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ นะครับ อาร์ โอ อี ก็คืออัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้น อาร์ โอ เอ ก็คืออัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์นะครับ จี พี เอ็ม นะครับอัตรากำไรขั้นต้นนะครับ เอ็น พี เอ็ม หรือว่า Net Profit Margin ก็คืออัตรากำไรสุทธิ ถัดมาที่ห้านะครับ เอ ที หรือว่า Asset Turnover ก็คือว่าอัตราหมุนเวียนของสินทรัพย์นั่นเองนะครับ ห้าตัวแรกเนี่ย ยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งดีนะครับคราวนี้มาดูตัวที่หกกับเจ็ดนะฮะตัวที่หกก็คือค่า ดี อี ก็คืออัตราหนี้สินต่อส่วนผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็อันที่เจ็ดก็คือ Cash Cycle หรือว่าวงจรเงินสดสองตัวนี้นะครับค่าที่ดีคือค่าที่มันน้อยลงนะครับก็คือว่าเรามีค่า ดี อี น้อยลงแสดงถึงว่าเรามีหนี้ต่อทุนเนี่ยที่ลดลงนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ใช้ในการดูระหว่าง หุ้นตัวเองเนี่ยแหละดูเมื่อเทียบกับปีที่แล้วว่ามันดีขึ้นหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะมีตัวเลขเพื่อเป็นกรณีศึกษาให้นะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับข้อมูลของอัตราส่วนทางการเงินของหุ้น บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับอัตราส่วนทางการเงินเนี่ยเราสามารถที่จะดูได้จากเว็บทางการของตลาดหลักทรัพย์ก็คือ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับไม่ต้องคำนวณเองให้เสียเวลานะครับเราสามารถที่จะดูและใช้ในการวิเคราะห์ได้เลยนะครับผมขอไล่แต่บรรทัดที่เราใช้บ่อยๆแล้วกันนะครับมาดูอัตราผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นจะสังเกตเห็นว่าตอนไตรมาสล่าสุดก็คือไตรมาสหนึ่งของปีหกเจ็ดนะครับเทียบกับไตรมาสหนึ่งของปีหกหกแล้วก็จะลองเทียบกับปีก่อนๆหน้าด้วยนะจะสังเกตว่า ไตรมาสล่าสุดนะที่เป็นคอลัมน์สีเหลืองเนี่ยที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีกว่าปีก่อนนะที่ สิบสามจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราค่อยๆดูหลักการในการวิเคราะห์ง่ายๆเลยก็คือว่า พยายามดูอัตราส่วนเนี่ยทั้งห้าตัวแรกนะครับให้มันดีกว่าปีก่อนนะครับอ่ะโอเคนะฮะแต่มันไม่จำเป็นต้องดีทั้งหมดเจ็ดตัวก็ได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยดีสัก สี่ถึงห้า ตัวที่ดีขึ้นเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยเขาอาจจะทำดีอยู่แล้วก็ได้นะครับเราค่อยๆแบบเออค่าตรงเนี้ยนะครับมันยังคงโอเคอยู่นะครับหรือถ้าดีขึ้นได้ก็ถือว่าโอเคนะครับจากสักเอ่อ สี่ห้า ตัวจากเจ็ดตัวเนี่ยผมถือว่าถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะ คราวนี้มาดู ค่าบรรทัดที่สามนะครับอัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์หรือว่า อาร์ โอ เอ ก็ดีขึ้นด้วยนะ ปีล่าสุดทำได้ สิบสามจุดห้าหก ปีก่อนหน้านี้ทำได้ สิบสองจุดสามหก นะก็ถือว่าบริษัท บี ดี เอม เอส เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีขึ้นกว่าปีก่อนนะครับ ดี อี ก็ลดลงนะปีนี้เป็น ศูนย์จุดสี่สาม ปีก่อน ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็ Asset Turnover อัตราหมุนเวียนของทรัพย์สินนะครับว่าเป็นกี่เท่าปีล่าสุดทำได้ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เท่าปีก่อนทำได้ ศูนย์จุดหกแปด เท่าก็ถือว่าดีขึ้นนะฮะแสดงว่าสินทรัพย์ที่บริษัทมีนั้นสามารถเอาไปสร้างรายได้ได้ดีขึ้น อัตรากำไรขั้นต้นถือว่ารักษาได้ในระดับที่ดีและสูงด้วยนะครับอยู่แถวๆประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับปีก่อนๆนี่ก็ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับปีหกห้าได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ดูบรรทัดสุดท้ายก็คืออัตรากำไรสุทธินะฮะก็แถวประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทบจะตลอดเลยนะก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะดังนั้นเนี่ยแสดงว่าปีหกเจ็ดนะก็ถือว่าเป็นช่วงที่เขายังสามารถเติบโตต่อเนื่องจากในอดีตได้นั่นเองนะถือว่าตัวเลขทางการเงินเนี่ยน่าสนใจนะครับ คราวนี้มาดูวงจรเงินสดบ้างว่าเป็นอย่างไรบ้างนะวงจรเงินสดเนี่ยก็ดูภาพรวมบรรทัดสุดท้ายเลยก็ได้ครับว่าเออวงจรเงินสดเป็นอย่างไรนะจะสังเกตว่าก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นค่าที่ดีขึ้นคือค่าน้อยลงนะครับปี หกเจ็ดไตรมาสหนึ่งนะอยู่ที่สิบแปดวันนะครับเอ่อปีหกหกนะไตรมาสหนึ่งทำได้อยู่ยี่สิบสองวันนะถือว่าทำได้โอเคขึ้นแต่สำหรับธุรกิจบริการนะวงจรเงินสดเนี่ยอาจจะข้อสังเกตนิดนึงก็คือว่าเนื่องจากว่าธุรกิจเขาเน้นบริการนะครับวงจรเงินสดอาจจะใช้เป็นส่วนประกอบเล็กๆแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจที่มีสินค้าขายนะครับอันนี้ดูวงจรเงินสดได้เลยนะถือว่าเหมาะสมนะครับแต่สำหรับธุรกิจบริการอาจจะใช้ดูประกอบนะครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นหลักมากนักนะครับ คราวนี้มาดูอัตราส่วนทางการเงินของหุ้นที่เราเอามาใช้ในการเปรียบเทียบนะครับก็คือหุ้นฟอร์ดนั่นเองนะครับก็ส่วนหนึ่งเขาก็ทำเต่าบินนั่นเองนะก็จะมีช่วงที่เต่าบินที่แบบกำลังแบบตั้งเยอะๆนะครับยอดขายกำลังเยอะๆนะครับแต่พอเริ่มตั้งเยอะขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยยอดขายเขาอาจจะค่อนข้างทรงๆนิดหนึ่งนะครับก็ต้องดูว่าในอนาคตเนี่ยเขามีปัจจัยอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ก็ต้องขอย้ำตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่าเป็นข้อมูลณปัจจุบันนะครับในอนาคตบริษัทนั้นอาจจะมีพื้นฐานต่างๆที่เปลี่ยนไปแล้วก็ได้นะครับอันนี้ยกตัวเลขมาเพื่อเป็นข้อมูลตัวอย่างประกอบเฉยๆนะครับ มาดูอัตราส่วนตัวแรกเลยก็คือว่าอัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นนะครับ อยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปีที่แล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่า drop ลงนะครับ อาร์ โอ เอ ถัดมาทำได้ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้ว สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า drop ลงเช่นเดียวกันนะครับ ดี อี ก็อยู่ทรงๆเดิมแถวประมาณสัก สองจุดสาม เท่านะครับ Asset Turnover หรือว่า เอ ที อัตราหมุนเวียนทรัพย์สินนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ในขณะที่ปีที่แล้ว ศูนย์จุดเก้าหก นะครับ สิ่งที่บริษัทนี้ยังทำได้ดีอยู่ก็คือว่าอัตรากำไรขั้นต้นแถวประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แทบจะตลอดนะครับอาจจะมีปีก่อนหน้านู้นนะครับปี หกห้า ที่ทำได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าทำได้โอเคอย่างน้อยเนี่ยยังรักษาอัตรากำไรขั้นต้นได้ก็ถือว่ายังน่ายังถือว่ายังทำได้ดีอยู่นะครับแต่อัตรากำไรสุทธิเนี่ยถือว่าลดลงไปพอสมควรเหมือนกันทำได้ที่ หกจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปีที่แล้วนะครับไตรมาสหนึ่งปีหกหกทำได้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับดังนั้นเนี่ยพอเอ่อยอดขายมันเริ่มลดลงนะครับก็เลยทำให้ตัวกำไรสุทธิเนี่ยมัน drop ลงด้วยนะครับ อันนี้มาดูวงจรเงินสดนะก็ถือว่าค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะอยู่ที่แปดสิบเอ็ดวันนะครับถือว่านานกว่าปีก่อนๆด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าเกิดจากประเด็นอะไรบ้างนะครับหลังจากที่เราได้ศึกษาหุ้นมาพอสมควรแล้วนะครับเราก็อยากที่จะหาหุ้นเนี่ยเข้ามาใส่ในพอร์ตนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามหาว่าเอ๊ะเราจะไปสแกนหาหุ้นจากทางไหนได้บ้างนะครับผมก็จะมีอยู่สองทางหลักๆเลยก็คือว่าการวิเคราะห์จากปัจจัยพื้นฐานนะครับปัจจัยคุณภาพนะครับหลังจากที่เราวิเคราะห์จากปัจจัยคุณภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นดูจากปัจจัยรอบตัวเรานะครับว่ามีหุ้นตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับการฟัง opportunity day นะครับอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาลงลึกจากปัจจัยเชิงตัวเลขนะครับเพื่อคัดกรองหุ้นที่น่าสนใจจากตัวเลขที่ต้อง support กันทั้งคู่นะครับเราก็จะได้หุ้นที่น่าสนใจมาชุดหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะเอาตะกร้าตรงนี้นะครับไปคัดเลือกต่อเพื่อที่จะลงทุนหาหุ้นที่ดีน่าสนใจในการลงทุนในอนาคตครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับ